กันไม่ได้เลย คนที่นี่เขาใช้ไม่เหมือนภาษาอังกฤษ เขาจะเรียกว่าภาษา English American ได้ไหม หรือภาษาอเมริกานะคะ ค่ะ ก็เพื่อนๆก็เข้าไปให้คำแนะนำเราลองมาฟังกันค่ะ ว่าคำแนะนำของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คนนี้เขาก็บอกว่า ได้ใช้คำและประโยคที่ใช้ประจำวันจริงๆนะคะ โดยการเขียนจะช่วยให้เราสังเกตคำที่เรายังไม่รู้ แล้วเราเอาไป search แล้วนำมาทดลองใช้ เขียนแล้วก็ออกเสียงดังๆ อีกวิธีหนึ่งก็คือการพูดกับตัวเองเป็นภาษาอังกฤษค่ะ นึกอะไรไม่ได้ว่าเป็นภาษาอังกฤษก็คิดว่าพูดภาษาไทยแล้วกันเนาะ อย่างเช่น เวลาที่เราบอกว่า เรามาทำอะไรอยู่ที่ตรงนี้ Why I'm here? What do I need? I forgot. เราพยายามลองหัดใช้ภาษาอังกฤษกับตัวเองดูก่อน ก่อนน่าจะพอไปได้นะคะ จะเริ่มฝันเป็นภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ คนนี้บอกนะคะ เสร็จแล้วอีกคนหนึ่งเข้ามาแนะนำ เธอบอกว่าดูซีรีส์หนังเนี่ยภาคภาษาอังกฤษนะคะ อ่านซับนะคะ ใช้ซับภาษาอังกฤษนะคะ ดูเข้าใจไม่เข้าใจ แต่ก็ดูดูบ่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าเรื่องนั้นเขาคุยกันเรื่องอะไร พูดกันเรื่องอะไร เราก็ดูผ่านบ่อยๆ ตอนนี้ป้าอ้อยก็ดู Netflix นะ ซึ่งมันก็ใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็ใช้ซับภาษาอังกฤษนั่นแหละ แล้วก็รู้เรื่องไม่รู้เรื่องมั่ง ดูไปดูมาเรื่องไหนที่ชอบนะ เราอาจจะดูรอบ 2 รอบ 3 ได้นะคะ มันก็ช่วยให้เยอะเลย แล้วนอกเหนือจากนั้นก็เป็น YouTube นะคะ YouTube เนี่ยเขาสอนภาษาอังกฤษนั้นมากมายก่ายกอง เราอย่าเพียงแต่ดูอย่างเดียวนะคะ